สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาแนะนำตัวอย่าง Ep.15 นะครับที่สอนทำระบบ Login และก็ Logout นะครับผม โดยที่จะใช้ตัวอย่างโค้ดนะครับจาก ระบบแจ้งซ่อม นะครับผมอ่ะไปดูตัวอย่างกันครับว่า จะพาทำออกมาหน้าตายังไงนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ คลิปสอน ระบบแจ้งซ่อมไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปทำนะครับไปดูแล้วก็ไปทำมาตั้งแต่ Ep ศูนย์จุดสอง มาจนถึง Ep ศูนย์จุดห้า นะครับคุณถึงจะมีโค้ดตัวอย่างนะครับผมอ่ะทีนี้ครับวิธีการทำงานของระบบ Login Logout โดยที่เราจะใช้ตัวอย่างจากระบบแจ้งซ่อมนะครับผมอ่ะนี่ครับหน้าตาของระบบแจ้งซ่อมนะครับที่สอนฟรีแล้วก็แจกโค้ดฟรีด้วยนะครับพอเราคลิก Login เจอฟอร์ม Login ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ username แล้วก็ password แล้วก็คลิก Login เข้าไป นะครับเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้า ระบบหลังบ้านของระบบแจ้งซ่อมนะครับเราจะใช้โค้ดตัวอย่างจากระบบแจ้งซ่อมนี่แหละครับเอาไปใส่ในระบบเช็คชื่อออนไลน์ของเรานะครับผมอ่ะพอล็อกอินเสร็จแล้วก็จะคลิก logout อยู่เมนูด้านซ้ายครับคลิก logout แล้วก็ confirm ครับ อ่ะโอเคเสร็จปั๊บมันก็จะวิ่งกลับมาที่หน้าหลักของระบบแจ้งซ่อมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอา โค้ดส่วนนี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับการทำระบบ Login Logout ของระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ